ครับพอดี
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ40กว่าท่านนะครับที่เป็นลูกค้าเรานะครับ วันนี้นะครับมาทำเครดิตดีๆนะครับให้เครดิตดีๆกับ คุณพ่อเอี้ยงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณพ่อเอี้ยงนะครับได้คุยกันมาหนึ่งระยะแล้วนะครับเรื่องการจัดสั่งซื้อ ET80 นะครับผมก็ติดรีวิวให้คุณพ่อดูนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะ ติดฟังเสียงเร่งสตาร์ทรอแล้วก็ให้ดูกันนะครับจนสุดท้ายแล้วพ่อบอกพ่อชอบตัวนี้อ่ะผมจัดให้นะครับผมทีนี้นะครับเครื่องเราเป็นเครื่องเดิมตามสภาพก็จริงนะครับแต่เราตอกย้ำลูกค้าทุกท่านนะครับตอกย้ำฟังให้ดีนะฮะถึงเป็นเครื่องเดิมนะครับผมเองก็ไม่สบายใจนะครับผมต้องปรับเปลี่ยนรายการอะไหล่ที่ผมทำที่ตาม step ในร้านผมแล้วก็ตามระบบมาตรฐานของเครื่องมือสองนะครับผมเครื่องนี้นะครับมีอะไรมั่งนะครับหนึ่งน้ำมันเครื่องเลยนี่นะครับ ของใหม่เลยนี่นะครับ2ลิตรครึ่งหรือ 2.5 ลิตรนะครับเบอร์40นะฮะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสำหรับพ่อเอี้ยงนี่นะครับ V120 นะครับ2ลิตรครึ่ง นะฮะไส้กรองโซล่าแท้ใหม่นะครับชุดสายนะครับใหม่โอลิงตรงหลอดแก้วใหม่นะฮะเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มียางคอปั๊มนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้จะไม่มีการรั่วหยดนะครับแล้วก็โอลิง3ตาที่อยู่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่แถมก็คือหูยกนะครับจัดให้นะครับ สายพานพัดลมเช็คแล้วนะครับอยู่ที่สภาพ 90% ไม่เสียนะครับแล้วก็ซีลล้อโอลิงแล้วก็โอลิงที่บูชปีเนียมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือมาตรฐานเครื่องเดิมจากร้านเรานะครับถึงท่านจะซื้อเครื่องเดิมไป ท่านก็จะต้องผ่านมาตรฐานของเราตรงนี้นะครับให้เครดิตดีๆกับพ่อเอี้ยงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรถขนส่งนะครับรับพรุ่งนี้ช่วงเย็นนะครับพ่อครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์นะฮะวันเสาร์อย่าไปนับวันอาทิตย์นะครับสินค้าถึงไม่เกินวันอังคารโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ตอกย้ำความชัดเจนว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมไล่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับไปถึงก็ใช้อุ่นใจได้เลยนะครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นสินค้าดีๆในกลุ่มเรานะครับผม เครดิตนี้นะครับจัดส่งจากฉะเชิงเทราสู่นครศรีธรรมราชนะครับแค่ 1,500 บาทนะครับค่ารถส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ0983628238นะครับ ฉะเชิงเทรานะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์คลิปนี้ ขอบคุณนะครับพ่อเอี้ยงนะครับที่ให้เครดิตร้านเราเป็นลูกค้าเก่ากันมาดั้งเดิมนะครับสวัสดีครับ